หรือแม้ว่าขึ้นรถ Taxi
ฮะ
ก็ก็ยังอันตรายนะคะเวลาขึ้นรถ
ครับ
Taxi ผู้หญิงควรที่จะตรวจตราหรือว่าควรที่จะจดจำอะไรบ้างคะ
ครับขึ้นรถ Taxi นะครับอันดับแรกก็คือว่า เลือก Taxi ที่
คันใหม่
เขามีศูนย์นะฮะเดี๋ยว
<chuckles> ค่ะ
ช่วงหลังๆเนี่ยจะมี Taxi เป็นสหกรณ์ Taxi ที่เขามีศูนย์ติดตั้งระบบ จี พี เอส
ค่ะ
ติดตามได้ทาง ทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยทาง
อ๋อเขาจะติดไว้ตรงตรงตรงป้ายข้างบนใช่ไหมคะ
ดาวเทียมเลย เเขาจะมีส่วนมากนะครับที่จะมีเขียนไว้ว่าเป็น
จะบอกด้วยใช่ไหมคะ
Taxi ที่ใช้ระบบเนี้ย จี พีเอส
ค่ะ
อะไรเหล่านี้พ่นสีไว้ที่ข้างประตูนะครับก็ควรจะใช้อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าการที่
อื ม ค่ะ
Taxi ที่เขามีคุณภาพเนี่ยนะครับก็คือเขาก็จะคัดคนในการมาขับรถยนต์ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อ
ค่ะ
Taxi เขามาขับแล้วเนี่ยเขารู้ว่าถ้าเขาลงมือกระทำความผิดจริงเนี่ย เราสามารถไปติดตามจับกุมตัวเขาได้นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
คนร้ายนะครับหรืออาชญากรหรือแม้กระทั่งคนปกติเนี่ย เขาเขาตัดสินใจที่จะไม่ลงมือกระทำความผิด
ค่ะ
นะครับ อาชญากรบางครั้งเป็นเป็นอารมณ์ชั่ววูบก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ในการที่จะคอยระแวดระวังเนี่ยบางทีเขาก็จะลดความรู้สึกที่จะกระทำลงไปก็คือเลิกกระทำไปเลยนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าครับขึ้นรถไปแล้วนะครับ
แล้วเวลาขึ้นรถไปแล้ว ค่ะ
นั่งทางด้าน
คนขับหรือว่ายังไงดีคะหลังคนขับเลยเหรอคะ
หลังคนขับเลย ขวาสุดเลยนะครับขวาสุดหลังคนขับนะครับเพราะว่า
แต่เขาก็มองกระจกหลังเห็นเรานะคะด้านนั้น
ใช่ครับ ถึงแม้จะเห็นแต่ว่าเขา อ้อมกลับมาทำอันตรายเราได้ยากที่สุดจุดนั้นจะเป็นจุดที่ คนขับเนี่ยถ้าเขาต้องการที่จะทำร้ายเรานะครับเขาจะกลับเข้ามาทำร้ายเราได้ยากที่สุดเพราะเขาจะต้องขับรถด้วย
ค่ะ ตรง อ๋อใช่ๆ
ใช่ไหมฮะ นั่งตรงนั้นนะครับในทางจิตวิทยาเนี่ย
แล้วคอยจ้องไหมคะจ้องกระจกว่าเขาจะหันมามองเราหรือว่าเพ่งเล็งอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องครับ ก็คนร้ายนะครับถ้าเขาจะลงมือเนี่ยส่วนมากเขาก็จะสังเกตเราก่อนละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองกระจกมองหลังแล้วเห็นเอ๊ะคนร้ายมองสบตากับเราบ่อยๆหลายปิ๊งหลายปิ๊งเนี่ย
ค่ะ
นะครับต้องระวังแล้วว่าเอ๊ะ มีสัญญาณเตือนละระวังตัวละ
ค่ะ
นะครับ
หยิบโทรศัพท์เลย
อ่าเดี๋ยว
บอกคนที่เรากำลังจะไปหานะคะว่านั่งรถหมายเลขทะเบียนอะไร
ใช่ ครับ
คนขับชื่ออะไรเพราะเขาจะมีติดไว้ข้างหน้าบอกใช่ไหมคะ
ครับอาจจะเคยมีคนสอบถามบอกว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้เดี๋ยวบางที Taxi จะคอกเอาว่าทำไมไม่ไว้วางใจเขาหรืออะไรเงี้ยนะครับวิธีการง่ายๆนะครับทำเป็นแกล้งโทรศัพท์ก็ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นพูดลักษณะเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในสายปลายสายอ่ะถามมาว่า
อาค่ะ ค่ะ
Taxi อะไรเราก็ทำเป็นฮะอะไรนะอ๋อ
อืม
Taxi หมายเลขเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมฮะ
อา ถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอก
ใช่ครับบอกไป
ค่ะ
ก็คือว่า Taxi ถ้าเกิดว่าเขาเขาเตรียมจะลงมือกระทำความผิดต่อเราเนี่ยเขาฟังเราเขารู้แล้วว่าโอ้โหคนที่อยู่ปลายสายรู้นะว่า Taxi หมายเลขเท่านี้เขาจะก็จะเลิกกระทำความผิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าลงมือกระทำความผิดนะครับ
โอ้ นะคะถ้าเกิดเรารู้แบบนี้เราก็จะมีสติในการระมัดระวัง
ใช่
ภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนที่อาจจะเสี่ยงอยู่ในภัยต่างๆด้วยนะคะโดยไม่รู้ตัวนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีอุปกรณ์ที่ท่านรองตั้งให้ดูหลายชนิดสำหรับเป็นอุปกรณ์ป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงนะคะแต่ว่าจะมีอะไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ
ครับผม